Cino A780 Bluetooth นะครับ วิธีการใช้งานร่วมกับ iPad iOS ต่างๆ นะครับ อุปกรณ์ iOS เราจะต้องใช้คู่มือนะครับ ให้เปิดคู่มือไปที่หน้า 12 และหน้า 13 นะครับ โอเค ไปที่หน้า 13 ก่อน ให้ยิงคำว่า Factory Default 1 ครั้งก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็สาเหตุที่เราต้อง format factory default มันก่อนเนี่ย เพราะว่าตัวเครื่องถูกตั้งฟังก์ชันสลับภาษาบนคอมไว้นะครับ ถ้าเรามาใช้บนโทรศัพท์เลยมันจะยิงเพี้ยนนะครับ ก็เลยต้อง format มันก่อน นั่นเองยิง factory default 1 ครั้ง แล้วก็เปิดมาหน้า 12 ครับ หน้า 10 หน้า 12ก็ยิง uninstall ทีนึงนะครับ เพื่อตัดการเชื่อมต่อ จริงๆมันก็ตัดไปแล้วแหละ ยิงไปแล้วก็สุดท้ายเลือก HID mode นะครับ ยิง HID mode ทีหนึ่ง เรียบร้อย แล้วก็รอสักครู่นะครับ ฐานไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ตอนนี้สัญญาณ Bluetooth จะถูกปล่อยมาออกมาจากตัวเครื่องโดยตรงเลยนะครับ เราก็เอา iPad ของเราเนี่ยสแกนหา Bluetooth นะครับ เจ้าจะเจอ Bluetooth ชื่อนี้เลย A780BT แล้วตามด้วยเลขรหัสของมันนะฮะ ก็เราก็กดเลือกเพื่อเชื่อมต่อเลย
ออกมาหรือจะเอาให้เต็ม
จะได้ยินเสียงนี้คือต่อกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรา test ยิงหน่อย ก็เข้าไปที่แอปอะไรก็ได้นะครับ Line Notepad อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่ ผมยิงเข้าแอป Note นะครับ แอป Note
มาใช่ไหม
เมื่อเวลาเราเชื่อมต่อเครื่องเนี่ย คีย์บอร์ดมันจะหายไปนะครับ ตัวนี้ต้องทราบไว้ก่อนนะครับ คีย์บอร์ดหาย โอเค เราก็ยิงไปเลย นี่ครับ ก็จะวิ่งมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ แค่นี้เลยนะครับ วิธีการใช้กับโทรศัพท์ พอเราจะ ตัดการเชื่อมต่อเนี่ย เราก็ปิด Bluetooth ไปก็ได้นะครับ หรือจะไปสแกนเพื่อเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมก็ได้ แค่นี้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ